สวัสดีครับ Crucifer ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Diablo 3 Challenge Rift Challenge ที่ 209 ของ Server The Americas โอเค สัปดาห์นี้เราอยู่กับ Witch Doctor นะฮะ แล้วก็ เซตอะไรเนี่ย คือเห็นไหล่ Helltooth อยู่หรอก แล้วอะไรอีกเนี่ย <laughs> หรือว่าจะเป็น Legacy of Dream แล้วก็ Legacy of Nightmare โอเคนะฮะ เป็น Legacy of Dream นะครับ ใส่อยู่ โอ้ เจมแรงสูง 66 นะ เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ โอเค ฝากความหวังได้อยู่ ถึงแม้ว่าดูของแล้วเราจะ ไม่มีของชิ้นไหนที่ให้ความรู้สึกว่าดีเลยก็ <laughs> รู้สึกว่าจะไม่มีของจำพวกแบบ เข้าใจใช่ไหม พวกแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เพิ่ม skill power เลยอะ พวก legendary power ที่ให้ skill power อะ ไม่มีเลย โอเค เรามาดูกันนะฮะ มีนี่แหละ หนึ่งละ Legacy of Dream เป็นไอเทมหลัก gem rank สูงถึง 66 สูงกว่า Rift ที่จะมาลงตัวของ Challenge Rift ทั่วไปนะฮะ เพราะงั้นก็ดีหน่อย เดี๋ยวเราลองนับในส่วนของว่ามี Ancient กี่ชิ้นเนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค เกินครึ่งมาหน่อยนึง ถือว่าไหวอยู่นะ คิดว่าแหละ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ Key Item ในเมื่อไม่มีจำพวก Skill Power เลยเนี่ย ผมแนะนำว่า อ๋อ Skill Power เรามีหนึ่งนี่ อยู่นี่ Gargantuan นะครับ Gargantuan นะครับ Summon เป็นตัวเล็ก 3 ตัวนะครับ แล้วเพิ่ม damage ให้ Gargantuan นะครับ อันนี้หนึ่งละ Shortman Finger โอเค แล้วก็เรามี The Furnace ครับ อยู่ใน Cube มี Tasker and Zio อันนี้เพิ่ม Attack Speed ของเพชร 50% แล้วก็ Squirt Necklace นะครับ อันนี้นี่เรารู้กันอยู่แล้ว ถ้าไม่โดน damage ก็เพิ่ม damage ให้ 100% แต่ถ้าโดน damage taken ก็โดนเพิ่มไป 50% เป็นสูงสุดนะฮะ ตามอัตรา buff ของ Squirt Necklace โอเค ทีนี้ มันไม่มี skill power boost ชิ้นอื่นแล้วอะแต่ว่าของที่ดูจะใช้กับ build ได้นะ มาดูกันตรงนี้ มีนี่ Summon Fetish Army หลังจากที่เราฆ่า2 Elite ไปแล้ว อันนี้นี่ผมว่าอาจจะสำคัญนะ อาจจะเป็นกองหนุนในการช่วยเราได้ ส่วน Key Item อีกชิ้นหนึ่งนะ ที่ผมมองนะ นี่ Belt of Transcendence สามารถเรียก Fetish Sycophant มา ซึ่งเป็น Passive นะฮะ อันเนี้ยเหมือนได้ Passive มาอันหนึ่งเลย แต่ว่าปกติอะ Fetish Sycophant อะ
I waited 200 years for this.
มันโจมตี อะไรก็ได้
Should I return to my slumber?
โจมตีด้วย skill อะไรก็ได้ มันจะสามารถเรียก Fetish มาได้นะฮะ แต่ว่า Belt of Transcendence เนี่ย มีข้อจำกัดอย่างหนึ่งคือต้องใช้ Mana Spender เท่านั้น แต่ว่าเราก็มีMana Spender อยู่หลาย skill นะ เท่าที่ดูในตรงนี้ เรามาดูซิ อันนี้ใช้ปะ Grasp of Death Unbreakable Grasp ไม่ใช้ นี่หนึ่งละ Acid Cloud Acid Rain นะฮะ อันนี้ใช้หนึ่งละ น่าจะเป็น skill หลักในการที่เราจะเรียก Fetish Sycophant มา น่าจะเป็นการสู้ด้วยจำนวนแหละ ดูเท่าที่เห็นแล้วนะ โอเค Piranhado ก็ใช้นะ คอส แต่ว่ามันมีติด cooldown เพราะงั้น คงไม่หวังพึ่ง เคฮอน Poison Spirit อันนี้ก็ใช้เหมือนกัน แสดงว่าใช้อยู่2 skill ครับ หลักๆที่ใช้เรียก Fetish Sycophant มา Haunt Enemy รับ damage เพิ่มขึ้น 20% จากการโจมตีของเรา โอเค เนี่ยแหละ skill หลัก Poison Spirit ตามด้วย Acid Rain Acid Rain นี่ ถ้าให้เดานะ น่าจะใช้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าคุณอยากเรียก Sycophant มาทีละเยอะๆอ่ะ เพราะว่ามันใช้โจมตีวงกว้างได้ไง ส่วนนี้ Haunt ใช้เหมือนเป็นกึ่งๆแนว debuff ด้วย โอเค ไหนดูซิ skill ที่เหลือเนาะ มี Zombie Dog อันนี้ ได้ Life of Hit จาก Zombie Dog นะฮะ ทุกครั้งที่มันโจมตี heal เราได้ โอเค ดูแล้วทรงแล้วคือยังไงเราก็ต้องอยู่แบบ อยู่ห่างเราให้เพชรจัดการทั้งหมดอะอยู่แนวหลัง ประมาณนั้นแหละ ส่วน Grasp of the Dead Unbreakable Grasp นี่ อันนี้นี่ เพิ่ม เอา mana ออก แล้วก็เพิ่ม slow เป็น 80% โอเค Acid Rain นี่ เหมือนจะเพิ่ม Poison ปะไม่แน่ใจ Gargantuan Restless Giant อันนี้ เพิ่ม ประมาณเพิ่มพลังเมื่อเจอ Elite เนอะ โอเค แล้วก็มีอะไรอีก มี Swampland Attunement ใน Passive นะฮะ อันนี้ได้ Physical Poison Fire Cold เป็น Resist นะฮะ สำหรับศัตรูที่อยู่รอบๆ ทุกๆ 20 ยาร์ดเนาะ โอเค อยู่รอบๆ ทุกตัว 20 ยาร์ด โอเค ได้แล้ว Zombie Handler อันนี้เพิ่มเลือดของ Zombie Dog และ Gargantuan 20% แล้วก็เพิ่ม 1 Zombie Dog อันนี้ลด damage เนาะ เป็น reduce damage taken damage reduction นั่นแหละ 15% ทั้งตัวคุณแล้วก็ตัวเพชร แล้วก็อันนี้เพิ่ม damage ของ Zombie Dog กับ Gargantuan 50% แล้วก็เพิ่ม Zombie Dog ด้วย โอเค นี่มันจะออกเป็นเพชร Carnivore อีกแล้วนะ <laughs> สงสัยจะเป็นอย่างนั้น โอเค
Enemies often
โอเค เรียกมา2อย่างก่อน
Yet your true opponent is always within.
ว้าว ว้าว วิ shit โอ้โห โอเค รอดมาจากสถานการณ์เสี่ยงตายได้ อย่างที่คิดแหละ คือพยายามโจมตีเพื่อเรียก Fetish Sycophant มา เป็นกองกำลังหลัก
Need more time.
แถมถ้าฆ่า Elite ไป2ตัวเสร็จปั๊บเนี่ย Elite ในที่นี้ผมไม่แน่ใจว่านับรวมลูกน้อง Elite ด้วยป่ะนะ พวกลูกน้องของ Elite Pack อะ แต่ว่าถ้าได้นี่ก็สุดอะ มันจะมีกำลังเสริม Elite เอ้ยไม่ใช่ดิ Fetish มาอีก5ตัว ถ้าทำได้นะ
Needs more time.
แล้วก็ถ้าอยากรักษาความแรงของ skill พยายามอย่าโดน damage อะไรนะฮะ เมื่อกี้แอบโดน damage มาด้วย อู้กวนดุย
Your death come.
โอเค สบายครับ สบาย สบาย เจออะไรที่เสี่ยงตายก็ ยกให้เป็นงานของเพชรให้หมดนั่นไง กองกำลังเพิ่มอีก5ตัวอุ้ย Frozen ระวัง เท่าที่ดูทรงแล้วนี่ ถ้าศัตรูเยอะไม่เป็นไรแต่ผมกำลังกังวลตอนว่าตอนที่เจอพวกแบบ Rift Guardian อย่างเงี้ย ถ้าสมมติเราตายขึ้นมาเนี่ยอันนี้งานยุ่งเลยนะ เพราะงั้นผมว่า สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของ Rift นี้คือห้ามตาย โดน damage ยังแค่ damage ลดนะแต่ว่าถ้าตายที่นี่ ต้องเรียก Fetish ใหม่ทั้งหมดนะซึ่งรวมถึง Attack Power ของเราด้วย การที่ต้องเรียกใหม่ทั้งหมดอ่ะมันต้องใช้เวลาไงแล้วมันก็ไม่ได้ประกันว่า เราจะอยู่ครบ32จน สามารถฆ่า Rift Guardian ได้หรือว่าเราจะฆ่า Rift Guardian ได้ทันเวลาด้วยเพราะงั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดของ Rift นี้คือห้ามตาย no matter what <laughs> ไปกองรวมอยู่กับตรงนั้นแหละ แสดงว่ามันน่าจะนับ ว่าฆ่า elite อะไรก็ได้รวมถึงตัวลูกน้องด้วยเพราะว่าแค่2ตัวก็ถือว่า มันเรียก elite แล้วอะเอ้ยไม่ใช่เรียกตัว Fetish Army ออกมาแล้วอะ Fetish Army ผ่านหมวก Visage of Giyua Visage of Giyua โอเค มา ไปอย่างรวดเร็วกัน เยอะ โว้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 อย่าโหดร้ายกันนักสิ
A perfect strike.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Not ready yet. You die.
โอเค เราพอมีเวลาในการ จัดการ Greater Rift อยู่ Challenge Rift นี่แหละหมายถึง Challenge นี้ โอเค
You are evil undoes you.
อยู่ไหนอยู่ไหน elite โอเค อย่าตายนะ <laughs> อย่าหาเรื่องตาย
Needs more time.
โอเค ที่เหลือช่วงนี้สำคัญห้ามตายเด็ดขาดครับ ใส่ Haunt เพื่อ ทำเป็นแบบ damage reduction เฮ้ย แล้วทำไมมันไม่เข้าตี เออ จบแล้ว โอเค ไม่ใช่ damage reduction ต้องบอกว่าเป็น amplifier damage โอเคนะ และนั่นคือ ทั้งหมดของ challenge ที่ 209 เนอะ <laughs> โอเค หลักๆเลยก็คือ โอเค เราเรียก Summon Zombie Dog เนอะ แล้วก็ ตัว Gargantuan นะครับ 2 อย่าง แล้วเราใช้พยายามใช้ 2 skill นะฮะ มี Haunt Poison Spirit นะครับ อันนี้เป็น Damage Amplifier ได้ด้วย เป็น debuff ใส่ศัตรูนะฮะทำให้ take damage มากขึ้น ใช้ได้กับ Elite แล้วก็ กับตัว Rift Guardian เอง โอเค แล้วเรายังมี Acid Cloud Acid Cloud นี่ อาจจะเป็น skill หลักได้เลย เพราะว่าทำให้เราเรียกFetish Sycophant ออกมาได้ง่ายนั่นแหละ สาเหตุที่ต้องใช้ Acid Cloud ตลอดเวลาก็เนี่ยฮะ อย่างที่เห็น นั่นไง Fetish Sycophant ก็มีระยะเวลาของมันเอง แล้วก็หมดไปแล้ว โอเค เป็น skill ที่ต้องใช้ตลอดเวลานะครับ Acid Cloud แล้วก็เดี๋ยวผมดูหน่อย ผมเพิ่งสังเกตที่เขาใส่ Grasp of the Dead มาให้ Unbreakable Grasp เนี่ย เขามี Bane of Trap อยู่ด้วย ซึ่งเมื่อกี้ผมไม่ได้ใส่เนาะ ไม่ได้ลอง แล้วมี Bane of the Stricken อันนี้ ยิ่งทำ damage ยิ่ง เพิ่มความแรงเนาะ ตามจำนวนครั้ง โอเค หรือว่าผมจะลองดูอีกทีหนึ่ง ดูซิว่าจะลบสถิติตัวเองได้ไหม เนาะ ลองไหมล่ะ ลองแล้วกัน โอเค 3 2 1
There is always a better, faster way.
นั่นไง แสดงว่า Elite ที่เขานับคือ Elite 2ตัวครับ ซึ่งรวมถึงลูกน้องด้วยไม่ใช่ Elite Pack เยี่ยมเลย
Need more mana.
โอ้มานาหมด ต้องค่อยๆละ บริหารมานาให้ดี วะ ผิดจังหวะ
Not ready yet.
พยายามใช้ Acid Rain เข้าไว้ฮะ เพื่อรักษา ไอ Fetish Sycophant ให้อยู่กับเรานานที่สุดเท่าที่จะทำได้ เจอ Elite นี่ใส่ทั้ง Grasp of the Dead แล้วก็ Piranhado ให้ได้เลย Elite มาด้านนี้ มาด้านนี้
You're a dead cop.
เยี่ยม หมดแล้วเหรอตรงนั้น โอเค มาใส่ทั้ง Grasp of the Dead กับ Piranhado แถมนี่ไปอีก Haunt เยี่ยม เหมือนจะใช้เวลาในการฆ่า Elite ดีขึ้นนะ เยี่ยมไปเลย โอ้ตรงนั้นมี Elite ด้วยนี่หว่า
The spirits aid me.
ใส่ Grasp of the Dead แถม แล้วอย่าลืมใส่ Haunt นั่นไง ไปอย่างไว <laughs> โอ้ มีเวลาตั้งเกือบนาทีเนี่ย จำได้ว่าด้านหน้ามี elite นั่นไง เปิด Piranhado โอ้ไปอย่างไว
Your death comes.
มารวบรวมเยอะๆอย่างนี้ชอบ สปีด ได้อยู่ อันที่จริงชั้นเมื่อกี้นี่ ข้ามไปไวๆก็ได้นะ ชั้นเมื่อกี้ โอเค พวกตัวใหญ่เราใส่ฮอนเข้าไป ช่วยได้
Your death comes. Needs more time.
โอเค เจอ elite มัน warp ได้ มันหนีออกมา เยี่ยม มา elite อีกชุด มาเป็นเหยื่อ ใส่ทุกอย่าง โอ้โหแทบจะตายทันที ใส่ครบเนี่ย โอเคครับ โหดจริง พอใส่ครบ <laughs> โอเค และนั่นคือ challenge ที่ 209 ของสัปดาห์นี้นะฮะ อย่าลืมนะฮะ เสกทั้ง Zombie Dog กับ Gargantuan ออกมา หลังจากนั้น เราใช้ Acid Rain นะครับ ในการเรียก Fetish Sycophant ออกมานะฮะ และถ้าเราสามารถฆ่า Elite 2 ตัวได้ซึ่งหมายถึงรวมลูกน้องด้วยนะ เราจะได้ Visage of Giyua เป็นโบนัสครับ เสก Fetish Army 5 ตัวออกมา นอกจากนั้นเนี่ย เรายังมี Damage Amplifier นะฮะ ตัวเสริม Damage เราเป็น Grasp of the Dead Unbreakable Grasp เพราะว่าเรามี Bane of the Trap อยู่ในนี้ด้วย แล้วก็มี Haunt นะครับ Poison Spirit ซึ่งศัตรูที่โดน Haunt ด้วย rune นี้เนี่ย จะ take damage เพิ่มขึ้น 20% มี Piranhado นะครับ ช่วยในการรวบศัตรูเข้าด้วยกัน โอเค และนั่นคือทั้งหมดของ Challenge ที่ 209 ของสัปดาห์นี้นั่นเองครับ และโอเค สัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรผมไม่รู้นะฮะ แต่ว่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่เมื่อ Sanctuary ต้องการครับ สวัสดีครับ